กันเด็กแล้วนะคะจ้างน้ำแพรฟินพี่พุทธ หนูมาหาแม่เปียว
วันนี้มาบ้านหาคุณยายค่ะ กินข้าวกัน
แม่เปียว บอกอันนี้ให้หน่อย
คุณยายไม่สบาย อยากกินอาหารทะเล
เฮ้ยไม่ใช่
เลยจัดมาให้ นี่ หอยแครง กุ้ง หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
พี่พุธหันมาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
พี่พุทธจะหัวเราะอะไร
เออ จะดี
ชำเรืออะไร
นี่ค่ะ
แม่หนูพูดเป็นชำเรืออะไร
อืม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วทำเป็นเมี่ยง
ชำเรืออะไร
อ่า เดี๋ยวเราจะกินกันก่อนนะคะ
อืม
เป็นหอยตัดนี่ว่ะ
หอยตัดแบบไหน
อื
หอยตัดกินกับเจอแต่หนวดแล้วก็ถ่ายท้อง
ม อร่อยมาก
อร่อยไหมลูก
อร่อย
เอาผมเหน็บหูไปหน่อยลูก เดี๋ยวแม่มัดผมให้นะ
กินไม่ดีแล้วหอย
ถ้าไปคือสะบัดผมหนูนะ
โอ
โอ้ยคอ้หักซะเนาะ
อย่าพูดนะแม่ แม่เอาไว้แบบนี้ก็
เออค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวคอหัก
ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวมาแป๊บ
มันแกะไงอะแม่ มันทำไม
ไปเอาซ่อมมาลูกไป
ก็ง้างออก
ซ่อม
เออ
เนี่ยเอาซ่อมทำเหมือนแม่เนี่ยเนี่ย
บางตัวมันสุกไม่ดีกันนี่
เอาซ่อมเหมือนแม่เนี่ย
เนี่ย
อืม
เอาลูก
หนาเตอะ
พอแล้วลูก
ซ่อมเราเยอะแยะไป
เอาให้หนูอีก
เดี๋ยวแม่หนิงแกะให้ยายกินก่อน
เดี๋ยวแม่แกะให้ ให้ยายกินก่อนลูกยายหิวนี่
แม่แกะให้หน่อย แม่
เออกำลังกำลังกำลัง
อดทน
นี่มันหรือยังไม่สุดจ้อ
ทนพักมันน่าจะแม่เปียวดีกว่า
อืม
หนูรักแม่เปียวกว่า
อืม
แม่เปียวกว่าหนู เอาไปเที่ยวหาลิงหนูลิงอะมันอยู่กล้วย
ไหนลูกเหรอ ไปเอาซ่อมมาสิลูกก็แม่บอกไปเอาซ่อมมาให้
ลิง
เนี่ยซ่อมก็แกะ
จะเจอดีแน่
มันเกิดใครกันแน่วะใครอยากแดกกันแน่
ช่วย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
หนูตัดเองนะ
เราไปตัดเทียนเออทีนี้เนี่ยไปตัด
อ่ะ
เออผม
ลูกเด้อ
กินกินให้เพื่อนดูซิอร่อยไหมกินให้เพื่อนเพื่อนดูซิ
เข้าตา
เอ้ามันเป็นช่างตัดผมได้เหรอ เฮ้ย
อย่าแซวคอคาร์บอนหนู
อ่ะเร็วอ่ะกินให้เพื่อนดูซิลูก หอยแครงกับเส้น อร่อยมากโอ้ทีละตัวลูกทีละตัวดู นี่
ใส่ซีอิ๊วขาวยัง
ใส่แล้ว อร่อยไหมลูก
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
กินไป
อร่อยไหมยาย
อืม รออยู่ กินไปอยากกิน
นี่กินเท่ามากินนะดิเต้าเอ้ย
แม่ปิวเป็นยายเท่า
อร่อยไหมพี่พุธ
แม่เมื่อกี้ตายืนบอกว่าแม่ปิวเป็นยายเท่า
เด้อมาเด้อกินกันเด้อ
เชิบเชิบแม่ปีอย่านอนอย่าร้องเพลงนี้ดูนะ
อืม
เชิบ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 มาครับเกิดและและผู้หญิงแรงไรของใช้ไรลัดมาแรงเขาวันไม่ได้ใส่เกือบ
อือหื
แล้วลูก
อืม
อ
ยายกอยใจตายแล้วนะ
เกย
อะ
ยายกอยใจตายเหรอ
ยายกอยใจไหนยาย
เอ้ากอยใจ ตาเล็กลุงเล็กไงอยู่
ยีปุ๊
โอ้เพิ่นชื่อกอยใจเหรอ
เออยายปุ๊ยายกอยใจ
ยีปุ๊แกหนูรู้ด้วยแกตายตอนไหน
เฮ้ย ตกใจ
แกตายเป็นไรตาย
แกตับแข็งตายแกวันเสาร์แกตายตอนตีสองแกตับแข็ง
อืม เกณฑ์พ่อไม่ต้องตายแล้ว
อ่ะ
ว้า
จิกลุย
ว
ลูกเอาไปก็ไปตาย
หอยอะไรลูกหอยแครง
หอยแครง
ลูกแกเอาไป
ก็เลยไปตายอยู่กับลูกนะ
อันนี้มันกินได้ไหม
อืม
ไม่ได้ลูกอันนั้นต้องดึงออก
ไม่ตายตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้ว
อืม
ดึงออก
แล้วเขาตะก้อนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ย
เออ นั่นแหละ ดึงออก
อยู่ไกลอยู่
อ้ำหอยยั่วๆจ้า
ไหนหนูเอาผ้ามาดิลูก
เออเอออย่าเช็ดเสื้อสิลูก
กระดาษไงผ้าคีริ้วไง
อืม
จะเช็ดเสื้อลูก
อันนั้น
สั่งเช็ดผ้าเอานี่ลูก
อ่ะบอกเพื่อนๆก่อน บอกเพื่อนๆก่อน
ไปติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จะกินกันก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ
ตากี้